สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอโดยที่เป็นวิดีโอเล่นเกม แล้วก็มีแบบว่าเป็นหน้าเราอยู่ข้างๆคลิปวิดีโอนั่นเองทุกคน ก็คือว่ามีคนขอมานะครับอยากให้เราทำคลิปนี้แล้วก็วันนี้เราก็มาทำให้แล้วนะทุกคน ซึ่งแอปตัดต่อวิดีโอที่ทุกคนจะต้องมีก็คือแอป CapCut นั่นเองทุกคน ซึ่งแอปนี้ก็ทุกคนสามารถไปโหลดกันได้เลยนะ เพราะว่าเป็นแอปที่โหลดฟรีนะครับ แล้วก็รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ก็สามารถไปโหลดได้เลยนะทุกคนที่ Google Play Store หรือว่า App Store เลยนะครับ ก็ไปโหลดกันได้เลยนะทุกคน โอเค ก็วิธีการทำเนี่ยจะทำยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้ามาที่แอป CapCut เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้ทุกคนกดไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่นั่นเองทุกคน เพราะว่าเราจะตัดต่อคลิปใช่ไหม เราก็ต้องมีโปรเจกต์วิดีโอเนาะ เราก็เลือกวิดีโอที่เราอัดหน้าจอเล่นเกมมาทุกคน นี่ แล้วก็เลือกได้เลย แล้วก็กดไปที่คำว่าเพิ่ม นี่ทุกคน วิดีโอมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ นี่เราก็เลื่อนได้แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักของเราในวันนี้ทุกคน เพราะว่าประเด็นหลักคือเราจะเอาคลิปวิดีโอที่เป็นหน้าเราเนี่ยมาซ้อน layer กันนะ ก็ให้ทุกคนกดมาที่คำว่า overlay นะ แล้วก็กดไปที่คำว่าเพิ่ม overlay นั่นเอง เราก็เลือกวิดีโอที่เป็นหน้าของเราทุกคน สมมติเป็นวิดีโอนี้ใช่ไหม เราก็กดเพิ่มได้เลย นี่ทุกคนมันก็จะซ้อน layer เป็นที่เรียบร้อย เราก็สามารถที่จะขยายวิดีโอให้มันเล็กลงได้ทุกคนแบบนี้ แล้วก็มาไว้ข้างๆแบบนี้เลยทุกคน เห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นในคลิปเรานะ ที่มันจะเป็นแบบเป็นวิดีโออัดหน้าจอเล่นเกม แล้วก็แบบเป็นวิดีโอหน้าเราแบบนี้เลย โอเค เราจะลองเล่นให้ดูเนาะ แล้วสมมติว่าเราพูดผิดในระหว่างที่เรากำลังเล่นเกมอยู่ใช่ไหม เราก็ต้องเอ่อทำการให้ layer มันตรงกันก่อนนะทุกคน แล้วก็ให้เราเริ่มตัดที่ตัวคลิปอัดหน้าจอก่อน กดไปที่คำว่าแบ่งแยกได้เลย แล้วก็ตามด้วยคลิปที่เรามาซ้อน layer ทุกคน กดไปที่แบ่งแยกเนาะ แล้วก็เลื่อนไอ้ตรงจุดที่เราพูดผิดออกไปให้หมดทุกคน นี่ อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้เรากดไปที่วิดีโออัดหน้าจอ แล้วก็กดแบ่งแยกทุกคน แล้วก็วิดีโอ layer ด้วย ก็ให้ลบวิดีโอ layer ก่อน แล้วก็ลบวิดีโออัดหน้าจอตามทุกคน แล้วก็ให้เราลากวิดีโอ layer ให้มันมาชนกันแบบนี้ทุกคน เห็นไหมมันก็จะเป็นการตัดแบบนี้เลยทุกคนนี่ นี่ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการตัดต่อวิดีโอแบบซ้อน layer วิดีโอนั่นเองทุกคนคือแบบว่าง่ายมากๆเลยนะ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆอีกทุกคน ซึ่งเราเคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะทุกคนสำหรับการตัดต่อวิดีโอด้วย CapCut นั่นเองนะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลย โอเค พอเราตัดต่อคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เรากดบันทึกได้เลย แบบนี้ แล้วก็เลือก frame rate ทุกคนเอาสักห้าสิบเนาะความละเอียดเอา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็กดไปที่คำว่าส่งออกได้เลย นี่ ตอนนี้มันก็กำลังแบบว่าส่งออกวิดีโอของเราอยู่นะทุกคน ก็ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน sub กันด้วยทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย